ปัจจุบันเราพบมะเร็งลำไส้ในคนอายุน้อยเพิ่มขึ้น เรากินอาหารที่เป็นประเภทฟาสต์ฟู้ดมากขึ้น เรากินอาหารที่เป็นผักน้อยลงนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยกระตุ้นการเกิดติ่งเนื้อหรือเนื้องอกในตัวลำไส้มากขึ้นเช่นกัน ผมนายแพทย์อภิชาติ สุรเมธากุล เป็นแพทย์ประจำศูนย์ทางเดินอาหารโรงพยาบาลไทยนครินทร์ครับ ปัจจุบันเราพบว่ามะเร็งลำไส้เนี่ยเป็นโรคที่ใกล้ตัวเรานะครับ หลายคนมีญาติเป็นมะเร็งลำไส้นะครับทำให้หลายคนมีคำถามมาว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่นะเราจะต้องมาตรวจมะเร็งลำไส้ คนไข้กลุ่มไหนที่เราสมควรมาตรวจ วันนี้เราจะมาแชร์ความรู้เรื่องนี้กันครับ มะเร็งลำไส้เป็นมะเร็งที่เราพบได้ในอันดับ 1-5 ของประเทศไทย ทั้งเพศชายและก็เพศหญิง ในบางช่วงเวลาเนี่ยผู้ชายอาจจะขึ้นถึงอันดับ 1 ผู้หญิงอาจจะขึ้นถึงอันดับ 3 ของอัตราการพบมะเร็งทั้งหมดในประเทศ ซึ่งอัตราการพบมะเร็งลำไส้เนี่ยไม่ได้ลดลงตามเวลาและก็เทคโนโลยีที่มากขึ้นนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าการตรวจพบมะเร็งลำไส้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอโรคในระยะที่เป็นมากแล้ว น้อยครั้งที่เราตรวจเจอโรคตั้งแต่ในระยะแรกๆ เหตุผลก็เพราะว่าการตรวจคัดกรองบางอย่าง อาจจะยังไม่ละเอียดพอที่จะทำให้เราพบมะเร็งลำไส้ในระยะแรกๆพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมาเจออีกทีคือคนไข้ก็เริ่มเป็นโรคที่เป็นมากแล้ว ปัจจุบันเราพบมะเร็งลำไส้ในคนอายุน้อยเพิ่มขึ้นนะครับ อายุน้อยที่พูดถึงเนี่ยคือตั้งแต่ 30 ถึง 40 ปีขึ้นไป ซึ่งในอดีตเราเชื่อว่าโรคมะเร็งไม่ค่อยพบในคนกลุ่มนี้ จะพบมะเร็งลำไส้ในคนอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป อายุน้อยกว่า 50 ไม่ต้องไปตรวจคัดกรอง แต่ปัจจุบันไม่ใช่ เราพบมะเร็งลำไส้ในคนอายุ 30-40 ปีมากขึ้น ซึ่งมีหลายสาเหตุ อย่างเช่น เรื่องของอาหารนะครับ ปัจจุบันเราพบว่าเรากินอาหารที่เป็นประเภทฟาสต์ฟู้ดมากขึ้นนะครับ เรากินอาหารที่เป็นผักน้อยลง เรากินอาหารที่ใส่สารถนอมอาหารมากขึ้นนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมีข้อมูลทางการแพทย์ยืนยันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดติ่งเนื้อ หรือว่าเนื้องอกในตัวลำไส้เพิ่มขึ้น รวมกับว่าสภาพมลภาวะหลายๆอย่าง รวมถึงว่า PM 2.5 เองก็มีรายงานบางรายงานว่ามีส่วนในการที่จะกระตุ้นการเกิดติ่งเนื้อหรือเนื้องอกในตัวลำไส้มากขึ้นเช่นกัน การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้เนี่ยมีหลายวิธีนะครับ ตั้งแต่วิธีที่หยาบๆ ซึ่งสามารถคัดกรองได้ไม่ละเอียดมาก จนถึงแบบที่ละเอียดที่สุดก็คือการส่องกล้องนะครับ ยกตัวอย่างง่ายอย่างเช่น การตรวจแบบหยาบโดยใช้การเจาะเลือดตรวจนะครับ คือค่า CEA นะครับ จะมีคนไข้ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็งลำไส้และมีผลเลือดตัวหนึ่งที่เรียกว่า CEA เนี่ยสูงขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ทุกรายที่ตรวจพบแบบนี้ มีคนไข้ประมาณ 30% ที่เป็นมะเร็งลำไส้ แต่ CEA ไม่สูง ก็มี แล้วก็มีบางคนที่ ตรวจพบ CA สูงเพิ่มกว่าสูงกว่าค่าปกติ แต่ว่าไม่ได้เป็นมะเร็งลำไส้ เป็นผลจากลำไส้อักเสบบางส่วนก็มี อันที่ 2 คือการตรวจโดยใช้การทำ CT scan ซึ่งการทำ CT scan เนี่ยยังมีโอกาสที่จะพลาด ติ่งเนื้อเล็กๆ ซึ่งขนาดไม่เกิน 1 เซนได้นะครับ อันที่ 3 คือการส่องกล้อง การส่องกล้องเป็นวิธีมาตรฐานในการตรวจมะเร็งลำไส้นะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบติ่งเนื้อตั้งแต่ประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนนะครับ เราสามารถจะเห็นจากกล้องได้ทั้งหมด แล้วพอเราเห็นจากกล้องเนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่สามารถตัดเนื้องอกตรงนั้น หรือติ่งเนื้อตรงนั้นออกมาตรวจได้ ถ้าเกิดกรณีที่เป็นติ่งเนื้อที่เป็นเนื้อดีก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเริ่มเป็นเนื้อร้าย มันจะสามารถบอกชนิดของเนื้องอกที่เกิดขึ้นได้ ปัจจุบันวิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ที่ดีและก็แม่นยำที่สุดก็คือการส่องกล้องตรวจลำไส้ ปัจจุบันเราอยากที่จะตรวจเจอโรคตั้งแต่ในระยะแรกๆ เพราะเราพบว่าการเกิดมะเร็งลำไส้เนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มเกิดจากติ่งเนื้อเล็กๆ ค่อยๆพัฒนาตามเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดเป็นเนื้องอกก้อนใหญ่ขึ้นและเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นมะเร็ง ซึ่งถ้าเราสามารถจับโรคได้ตั้งแต่ในระยะแรก คือหมายความว่าเราเจอโรคตั้งแต่เป็นติ่งเนื้อเนี่ยพอเราตัดออกทุกอย่างจะหายขาดได้ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นมะเร็งในอนาคต การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้เนี่ยควรเริ่มทำที่อายุ 50 ปีขึ้นไปนะครับ กรณีที่ตรวจไม่พบความผิดปกติ ก็คือตรวจคัดกรองแล้วทุกอย่างปกติเลย มันก็จะเซฟไป 5-10 ปี แล้วแต่ความเสี่ยงในคนไข้คนนั้น อย่างเช่นถ้าคนไข้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ อาจจะต้องรีพีทหรือทำซ้ำทุก 5 ปี แต่ถ้าคนที่ไม่มีประวัติหรือความเสี่ยงอื่นเลย อาจจะเซฟไปได้ถึง 10 ปี ข้อดีของการส่องกล้องตรวจลำไส้ก็คือ 1. เราสามารถตรวจเจอโรคได้ตั้งแต่ในระยะแรกนะครับ ตั้งแต่เจอก้อนเนื้อประมาณไม่เกิน 1-2 มิลเราก็สามารถเห็นได้ แล้วก็อันที่ 2 คือเทคโนโลยีของกล้องปัจจุบันเนี่ยมันสามารถแยกได้ว่าเนื้องอกที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเนื้อชนิดดีหรือเนื้อชนิดร้าย และอันที่ 3 คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเนื้องอก เราสามารถตัดเนื้องอกนั้นออกได้เลย ซึ่งการตัดจะได้ประโยชน์ 2 อย่างคือ 1. เอาเนื้อออกมาดูว่าเป็นชิ้นเนื้อชนิดไหนนะครับ อันที่ 2 คือเป็นการตัดเพื่อรักษาในกรณีที่เนื้องอกตรงนั้นเป็นเนื้องอกขนาดเล็ก แล้วหลังจากที่ตัดออกแล้วเนื้อตรงนั้นก็สามารถหายกลับมาเป็นปกติได้ และป้องกันการเกิดมะเร็งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตได้ครับ วิธีการเตรียมตัวสำหรับการส่องกล้องนะครับ โดยหลักการการส่องกล้องเนี่ยเราต้องการดูในตัวลำไส้ทั้งหมดให้สะอาดนะครับ ว่า ทุกบริเวณของลำไส้เนี่ยมันสมควรเห็นหมด เพื่อเราจะได้รู้ว่ามีโรคอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่จะส่องกล้องเนี่ยต้องมีการเตรียมตัว อย่างเช่น ถ้าเราต้องการมาส่องกล้องพรุ่งนี้ ปกติเนี่ย1วันก่อนส่องกล้องเนี่ยเราควรทานอาหารที่เป็นอาหารอ่อนก่อน อาหารที่ไม่มีกากนะครับ เป็นข้าวอย่างเช่นข้าวต้มหรือข้าวสวยกับไข่เจียวนะครับ หลังจากนั้นช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยคุณหมอจะให้ยาระบายที่เป็นยาระบายที่แรงระดับหนึ่ง เพื่อเคลียร์ลำไส้ทั้งหมดให้สะอาด หลังจากการทานยาระบายเนี่ยจะมีถ่ายสัก 6 ครั้ง 8 ครั้ง 10 ครั้งจนกระทั่งถ่ายมาเป็นน้ำใส แล้วหลังจากนั้นเราก็จะอดอาหารไม่ต้องทานอาหาร วันรุ่งขึ้นตอนเช้าเราก็จะมาตรวจ ซึ่งการตรวจใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ระหว่างการตรวจเนี่ยเราจะต้องมีการให้ยาที่ทำให้หลับ ปัจจุบันเราใช้ยานอนหลับที่เป็นยานอนหลับที่ออกฤทธิ์สั้นนะครับ เป็นยาที่ให้ทางน้ำเกลือ ระหว่างที่เราให้ยานอนหลับเนี่ยคนไข้จะหลับไม่รู้ตัว แต่พอหยุดให้ยานอนหลับไม่เกินสัก 5 นาทีถึง 10 นาที คนไข้ก็จะตื่นนะครับ แต่อาจจะตื่นแบบเหมือนกับกินยาแก้หวัด อาจจะง่วงๆหน่อยนึง อาจจะสะลึมสะลือหน่อยนึง แต่อย่างน้อยสุดรู้ตัวพูดคุยได้นะครับ เราก็จะรอจนคนไข้ตื่นเต็มที่แล้วมาดูผลกัน ระหว่างการส่องกล้องเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 15 นาทีถึง 30 นาที คุณหมอจะใช้กล้องตัวหนึ่งที่มันเป็น fiber optic นะครับใส่ผ่านทวารหนักเข้าไป ดูตั้งแต่บริเวณทวารหนักตัวลำไส้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ กรณีที่เจอติ่งเนื้อหรือเนื้อผิดปกติ เราจะมีเครื่องมือในการตัดติ่งเนื้อตรงนั้นออก แล้วก็มีเครื่องมือในการหยุดเลือด เพื่อไม่ให้มีเลือดออกเพิ่มเติม ซึ่งการตัดติ่งเนื้อตรงนี้ใช้เวลากว่าการส่องกล้องปกติไม่เกิน 5 นาที จากข้อมูลที่ได้รับฟังไปทั้งหมดเนี่ยคนไข้กลุ่มไหนบ้างที่สมควรมาตรวจระบบทางเดินอาหารนะครับ 1. คนไข้ที่มีการขับถ่ายผิดปกติ ท้องผูกสลับท้องเสีย คนไข้ที่การย่อยอาหารผิดปกติ มีท้องอืดแน่นท้อง คนไข้ที่มีการถ่ายเป็นเลือด หรืออาเจียนเป็นเลือด หรือน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ กลุ่มสุดท้ายคือคนไข้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งนะครับ ถ้ามีประวัติทั้งหมดแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องมาพบคุณหมอทางเดินอาหารนิดนึงว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งลำไส้ไหม ถ้ามีการตรวจพบโรคตั้งแต่ระยะแรกๆ ระยะที่เป็นติ่งเนื้อหรือเนื้องอกเนี่ยจะช่วยทำให้การรักษาทั้งหมดง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเยอะ เราอาจจะให้ยาหรือว่าในแง่ของการตัดติ่งเนื้อออก และทุกอย่างจะสามารถหายเป็นปกติได้ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้โรคเป็นมากขึ้น ตัวโรคหรือมะเร็งมีการกระจายมากขึ้น การรักษาทุกอย่างก็อาจจะลำบากมากขึ้น อาจจะต้องใช้การรักษาที่ รุนแรงมากขึ้น เช่นใช้การผ่าตัดเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องหันมาดูแลตัวเองนิดนึงว่าถ้ามีอาการผิดปกติในระบบทางเดินอาหาร อาจจะต้องระวังมากขึ้นครับ